โอ้รองเท้าขอบคุณนะครับพี่หมวยฮัลโหลโอ้ไม่ใช่รองเท้า
เปย์กลับแบบจุกๆ ดร.หมวยให้ของขวัญวันเกิดพี่หนุ่มชิ้นนี้ถูกใจมาก เป็นมิตรภาพที่น่ารักของพี่น้องร่วมวงการข่าวค่ะ เมื่อล่าสุด ดร.หมวยอริสรา กำธรเจริญ ได้ออกมาโพสต์ให้ของขวัญหนุ่มกรรชัย เนื่องจากเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนเกิดของพี่หนุ่ม โดยโพสต์นี้นะคะ ดร.หมวยก็ได้เขียนแคปชั่นว่า ดีใจที่พี่หนุ่มชอบและใส่ได้ค่ะ พร้อมกับแท็กหาคุณหนุ่มกรรชัยด้วยนะคะ ขอบคุณพี่อิ๋ว พี่นิว และคุณแอมที่ช่วยเลือกนะคะของขวัญชิ้นนี้คือรองเท้าจากแบรนด์ดังอย่างรองเท้าผ้าใบรุ่น BeverlyHills แบรนด์ LouisVuitton ค่ะ พี่หนุ่มเองก็บอกว่าชอบมากๆ เรียกได้ว่าถูกใจทั้งผู้ให้และผู้รับเลยทีเดียวค่ะ
โอเคอันนี้พี่หมวยให้นะขออนุญาตเปิดให้ดูหน่อย ปึ๊บ นี่ขอบคุณพี่หมวยนะครับ
เป็นอะไรนะ
โอ้รองเท้า
อุ้ย
นี่นะครับ
สาว
โอ้รองเท้าขอบคุณนะครับพี่หมวยฮัลโหลโอ้ไม่ใช่รองเท้าพี่หมวยรู้เบอร์รองเท้าพี่ได้ยังไงอ่ะ
ชอบไหมบอส
ชอบ
โอเค
อ๋อพี่หมวยรู้ได้ยังไงเนี่ยว่าพี่ใส่เบอร์นี้
สีเขียวสวย เขาต้องไปสืบอ่ะดิ
เดี๋ยวขอลองใส่เลยได้ไหม
เออลอง
โอเค
แต่สวยนะสีเขียวอ่ะ
โอ้ยใส่ได้ ไซส์พี่เลยแหละ
สีเขียวสวยอยู่
นี่ไง
อืมเออสวยเลยคุณนาย
เหมาะมาก
เห็นไหมล่ะ
สีเขียว
สวยสวยสวย ขอบคุณนะครับพี่หมวย